สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับเรื่องสยองฟังก่อนนอนนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่พักแห่งหนึ่งในย่านพระราม2นะที่เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมันมีผีเฮี้ยนมากๆเดี๋ยวเราก็จะมาฟังกันนะครับว่ามันคือที่ไหนและมันมีเรื่องราวอะไรนะครับแต่เรื่องราวที่ผมไปนำมาเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ผมนำมาจากกระทู้กระทู้หนึ่งของในเว็บพันทิปนะครับซึ่งตัวเจ้าของคนที่เป็นคนเขียนกระทู้นี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีการเล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยที่ที่พักของเขาเองแหละเป็นตึกเช่าแห่งหนึ่งที่อยู่ในย่านพระราม2เพียงแต่เขาไม่ได้มีการลงบันทึกหรือว่ามีการบอกนะครับว่าเป็นที่ไหนหรืออยู่ตรงส่วนไหนของพระราม2นะเราก็มาฟังกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเกิดขึ้นที่นั่นซอยนี้นะครับจะเป็นซอยใหญ่ติดอยู่กับถนนที่พักอาศัยแถวนี้จะเป็นตึกแถวแทบทั้งหมดบ้างก็มี4ชั้นหรือว่า5ชั้นแตกต่างกันออกไปโดยที่ครอบครัวของเพื่อนเราเนี่ยเขาก็จะไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเขาต้องย้ายออกจากบ้านเช่าที่เก่าเพราะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะทำการขายบ้านพ่อของเพื่อนเราก็เลยตัดสินใจจะย้ายมาอยู่กับน้องชายเขาที่เช่าอยู่ที่ตึกนี้ เพราะที่นี่เนี่ยมีหลายชั้นสามารถแบ่งกันอยู่และแชร์ค่าเช่าก็จะได้ถูกลง ซึ่งเพื่อนของเจ้าของกระทู้คนนี้นะครับเขาสมมุติไว้ว่าชื่อคุณพิมพ์โดยที่พ่อก็พาแม่และพิมพ์เนี่ยเข้ามาดูที่ตึกส่วนที่ชั้นล่างนะครับจะเป็นร้านคอมและพอขึ้นมาอีกชั้นก็จะเป็นชั้นลอยเอาไว้เก็บของเป็นชั้นโล่งๆไม่มีห้องไม่รกมากพอขึ้นไปอีกชั้นก็จะเป็นส่วนที่พิมพ์กับแฟนเนี่ยนอนชั้นนี้ถัดไปอีกเป็นชั้นที่3มี2ห้องคือห้องที่ติดกับบันไดทางขึ้นมาจากชั้นที่2ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องใหญ่หน้าห้องใหญ่เนี่ยจะมียันติดหน้าห้องอยู่5แผ่นทั้งยันไทยยันจีนและห้องตรงข้ามที่ติดกับบันไดทางเดินขึ้นไปชั้น4ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องเล็กเพราะขนาดห้องเนี่ยจะเล็กกว่าห้องใหญ่ แม่ของพิมพ์นะครับเห็นห้องเล็กก็เลยบอกให้พิมพ์เนี่ยมานอนที่ห้องนี้ก็แล้วกันเพราะว่ามันเล็กดีเหมาะแก่การนอนคนเดียวแล้วในตอนนั้นเนี่ยคุณอาของพิมพ์ที่เป็นคนพามาดูที่ตึกนี้นะครับก็พูดขึ้นมาว่าไปนอนที่ห้องนี้ไม่ได้นะ แม่ของพิมพ์ในตอนนั้นนะครับก็เอะใจว่าทำไมถึงนอนที่ห้องนี้ไม่ได้แต่อาเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรต่อพิมพ์ก็เลยได้นอนที่ห้องใหญ่แทน ส่วนพ่อกับแม่ของพิมพ์เนี่ยก็นอนห้องที่ชั้นบนที่ชั้น4นั่นเอง ก่อนที่จะย้ายเข้าไปอยู่ที่นั่นอย่างสมบูรณ์นะครับแม่ของพิมพ์ก็คุยกับพ่อว่าทำไมที่นี่มันรู้สึกแปลกๆนะและทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถที่จะนอนห้องนั้นได้ห้องนั้นนี่หมายถึงห้องเล็กนะครับที่คุณอาของพิมพ์เนี่ยเป็นคนห้าม ทั้งที่ห้องนั้นเนี่ยกว้างมากๆแถมยังมีระเบียงอีกด้วย หลังจากนั้นนะครับคืนแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่พิมพ์ก็เล่าว่าปกติเนี่ยไม่เคยนอนคนเดียวเลยนี่เป็นครั้งแรกตอนนั้นเวลาประมาณ 3 ทุ่มพิมพ์ก็นอนหลับไปแต่ในช่วงกลางดึกนะครับพิมพ์ก็ได้เล่าว่ามีเสียงคนมาบิดลูกบิดประตูเหมือนพยายามจะเปิดเข้ามา พิมพ์ก็ตกใจตื่นและหยิบโทรศัพท์มาดูปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว พิมพ์บอกนะครับว่าตื่นมาก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่แต่ไม่ได้พูดอะไรออกไปเพราะคิดว่าอาจจะเป็นคุณอาของเขาหรือแม่ของเขาที่เข้ามาเช็คว่าเธอหลับไปแล้วหรือยังเช้ามานะครับพิมพ์ก็เลยถามกับครอบครัวของเธอว่า เมื่อคืนเนี่ยมีใครไปบิดลูกบิดประตูห้อง คำตอบของคนในบ้านก็คือไม่มี คุณอาเนี่ยเข้านอนตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้วส่วนพ่อกับแม่ก็หลับเวลาเดียวกันกับพิมพ์ พิมพ์ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยงงนะครับว่าเธอเนี่ยมั่นใจว่าตอนนั้นเธอไม่ได้ละเมออย่างแน่นอนเลยแล้วเสียงนั้นมันเป็นเสียงอะไร วันถัดมานะครับ พิมพ์ก็ยังได้ยินเสียงนั้นเหมือนเดิมในเวลาเดิมเลยก็คือเวลาช่วงเที่ยงคืน แต่ในคราวนี้เนี่ยมันหนักขึ้นเพราะเหมือนมีคนพยายามที่จะดันประตูเข้ามา มีเสียงเหมือนอะไรกำลังกระแทกกับประตูเหมือนต้องการที่จะพังประตูเข้ามาในตอนนั้นพิมพ์ก็กลัวแต่ไม่กล้าลุกไปเปิดไฟดูได้แต่นอนคลุมโปงหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนบางครั้งพิมพ์เนี่ยก็ได้มาบ่นที่โรงเรียนว่าเมื่อคืนเนี่ยแทบไม่ได้นอนเลยซึ่งก็เป็นอย่างนี้อยู่อย่างเสมอนะครับที่ได้มาเล่าให้กับตัวเจ้าของกระทู้ฟัง หลังจากที่คุณพิมพ์นะครับได้เจอเรื่องราวเกี่ยวกับผีอะไรแบบนี้เขาก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับคุณแม่ฟังแต่แม่พิมพ์ก็ไม่สบายใจกลัวว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยจะเจออะไรอีกก็เลยพาพิมพ์ไปทำบุญ แต่แทนที่คุณพิมพ์เนี่ยจะสบายใจหรือว่ากล้าที่จะนอนตามปกติกลับเป็นการที่นอนไม่สบายเหมือนเดิมแล้วก็ยังระแคะระคายกับเสียงประตูที่เหมือนคนกระแทกประตูอยู่ตลอดเวลาซึ่งเธอก็บอกว่ายังได้ยินเสียงแบบนั้นอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับก็มีคนเก็บขยะเดินเข้ามาคุยกับอาของพิมพ์ว่าขยันจังเลยนะเปิดร้านทั้งวันทั้งคืนเปิดขนาดนี้รวยแล้วมั้งอาของพิมพ์ในตอนนั้นก็อึ้งเพราะร้านคอมของคุณอาเขาเนี่ยเปิดถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้นที่ถือว่าดึกสุดๆแล้วปกติถ้าลูกค้าไม่ได้เล่นอะไรต่อ 5 ทุ่มก็ปิดร้านแล้วอาของพิมพ์ก็เลยบอกคนเก็บขยะไปว่าปกติผมปิดร้านตอน 5 ทุ่มนะลุงดึกสุดก็ไม่เคยเกินเที่ยงคืนคุณลุงตาฝาดหรือเปล่าคุณลุงคนนั้นนะครับก็ได้เถียงกลับมาว่า จะตาฝาดอะไรก็ยืนเก็บขยะอยู่หน้าร้านเนี่ยข้างในมีผู้หญิงผมยาวกับเด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้ คือในตอนนั้นเนี่ยคุณอาของพิมพ์เนี่ยไม่ได้พูดอะไรกลับไปเลยนะครับเพราะคุณอาของพิมพ์เนี่ยเขาไม่มีลูกเพราะแฟนเนี่ยมีอาการผิดปกติที่ทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ จากเรื่องที่คนเก็บขยะเล่าให้ฟังนะครับแม่พิมพ์ในตอนนี้ก็ไม่สบายใจมากขึ้นไปกว่าเดิมบวกกับสิ่งที่พิมพ์มาเล่าให้ฟังในตอนนี้เนี่ยแม่ก็เริ่มสงสัยแต่คุณอาก็ไม่ยอมเล่าอะไรให้กับทุกคนฟังพ่อพิมพ์เองก็เลยคิดว่าคุณแม่อาจจะคิดมากเกินไปหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกมั้งจนในเวลาต่อมานะครับ คุณพิมพ์เนี่ยก็ได้ลูกแมวจรจัดมาเลี้ยงคุณพิมพ์ก็เลยเอามาเลี้ยงภายในห้องของเธอจนพอมาตกหัวค่ำนะครับพอคุณพิมพ์จะเปิดประตูห้องแล้วเข้าไปดูทีวีเนี่ยคุณแม่ก็จะอยู่ที่ชั้นลอยทำกับข้าวอยู่คุณอากับแฟนก็อยู่ที่ชั้นล่างกำลังเฝ้าร้านคอมของพวกเขา ส่วนคุณพ่อพิมพ์ก็ทำงานกลับดึก ระหว่างที่คุณพิมพ์กำลังนั่งดูทีวีอยู่นั่นเอง ลูกแมวที่คุณพิมพ์เลี้ยงเอาไว้ก็มีอาการแปลกๆ อยู่ๆมันก็เดินเข้าไปใกล้กับประตู แล้วก็ร้องขู่อะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนกับว่ามันกำลังเห็นอะไร คุณพิมพ์เนี่ยเห็นท่าทางมันผิดปกติ จึงเรียกแมวของเธอให้กลับมานั่งข้างๆ แต่แมวตัวนั้นเองยังไม่ยอมฟัง และยังคงร้องขู่เหมือนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณพิมพ์จึงต้องเดินเข้าไปอุ้มแมวนะครับ แล้วก็พูดว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย ร้องทำไม เพราะในตอนนั้นข้างนอกไม่มีใครเลยนะครับ หลังประตูบานนั้น ชั้น3ที่อยู่ก็มีเพียงแค่คุณพิมพ์กับแมว ตอนนั้นเองคุณพิมพ์ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าลูกแมวอาจจะยังไม่คุ้นที่หรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ ที่แมวตัวนั้นแสดงอาการแบบนี้ บางครั้งมันก็วิ่งหนีไปทางประตูระเบียง เหมือนกับว่าใครกำลังวิ่งไล่มัน แต่ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ภายในห้อง คุณพิมพ์เองหลายๆ ครั้งเข้าก็เริ่มจะกลัวมากขึ้น และไม่กล้าอยู่คนเดียวที่ชั้น3 บางครั้งเธอก็ต้องเปิดไฟเอาไว้ตลอดทั้งวันทั้งคืน มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ที่คุณพิมพ์เล่าว่า เธอเดินขึ้นบันไดจากชั้น2มาที่ชั้น3 อยู่ๆก็เหมือนมีอะไรมาผลักให้เธอเนี่ยตกบันได แต่โชคดีที่มือของคุณพิมพ์เนี่ยจับราวบันไดไว้ได้ทัน แต่มันก็ทำให้เอวของคุณพิมพ์นะครับกระแทกกับราวบันไดที่เป็นส่วนโค้งทำให้เธอเจ็บไปหลายวันเลยทีเดียว คุณพิมพ์เนี่ยมั่นใจสุดๆเลยว่าในตอนนั้นเธอไม่ได้สะดุดหรือว่าลื่นอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าถามว่าอะไรผลักเธอตกบันได เธอก็ไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ แม่คุณพิมพ์เนี่ยก็ได้สั่งให้ระวังเวลาขึ้นลงบันไดแทน เหตุการณ์นี้ก็เป็นประมาณนี้มาเรื่อยๆ จนคุณพิมพ์เนี่ยชินทั้งเรื่องเสียงบิดลูกบิดประตูห้องนอน เรื่องที่คนละแวกบ้านเนี่ยมักจะเห็นร้านคอมของคุณอาเปิดตอนตี 3ตี 4ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วปิดแค่เที่ยงคืน ซึ่งอาของคุณพิมพ์นะครับเปิดร้านอยู่ที่ตึกนี้มาแล้วเป็นเวลา 7 ปี ลูกค้าที่มาเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำ จนกระทั่งวันหนึ่งที่คุณพิมพ์เนี่ยซื้อขนมข้างบ้าน อยู่ดีๆข้างบ้านเขาก็ถามขึ้นมาว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นี่ปกติดีหรือเปล่า คุณพิมพ์ในตอนนั้นก็งงในคำถามนะครับ เธอก็เลยตอบไปว่าอยู่ได้ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ป้าที่ขายของก็เลยบอกว่าก็ดีแล้ว แกก็พูดว่าพิมพ์เนี่ยเป็นเด็กดีไม่มีอะไรมาทำร้ายพิมพ์ได้หรอก เนื่องจากร้านขายของของบ้านป้าของพิมพ์นะครับ เป็นป้าคนจีนแก่ๆ2คน บางครั้งที่ไปซื้อของคุณพิมพ์เนี่ยก็จะไปช่วยป้ายกของจัดของอย่างเป็นประจำ จนกระทั่งมาถึงที่วันหนึ่งนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณที่ชั้น4 เป็นชั้นที่พ่อกับแม่ของพิมพ์เนี่ยนอนอยู่ วันนั้นก่อนนอนเนี่ยแม่ของพิมพ์ก็ล็อกประตูโดยปกติ โดยล็อกกลอนที่ลูกบิดและกลอนที่เป็นกลอนล็อกยาวๆ อยู่ๆคืนนั้นพ่อพิมพ์ก็เกิดร้อนลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตี 3ที่ห้องน้ำชั้น4 ตำแหน่งเนี่ยจะตรงกับห้องน้ำเล็กที่อยู่ชั้น3 หลังจากที่พ่อพิมพ์อาบน้ำเสร็จอยู่ดีๆ ก็มีเสียงบิดลูกบิด แม่พิมพ์ในตอนนั้นก็ตกใจนะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วอยู่ๆกลอนที่เป็นกลอนแบบยาวมันก็เด้งออกจากตัวล็อกเองแม่พิมพ์ในตอนนั้นเริ่มใจไม่ค่อยจะดีแล้วก็เลยลุกไปล็อกกลอนยาวเอง พ่อพิมพ์กลับมานอนที่เตียงเสียงบิดลูกบิดยังคงดังอยู่เรื่อยๆพ่อพิมพ์จึงลุกขึ้นมาไปใช้มือตบที่ประตูหนึ่งครั้งแล้วก็ล็อกกลอนหลังจากนั้นจึงกลับมานอนตามปกติจากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลยพ่อพิมพ์บอกกับแม่ว่าอย่าเล่าเรื่องนี้ให้กับพิมพ์ฟังนะเพราะเดี๋ยวคุณพิมพ์จะกลัวเช้ามาห้องเล็กที่ชั้น3มีน้ำขังอยู่เนื่องจากท่อระบายน้ำที่ต่อมาจากชั้น4เกิดรั่วทำให้มีน้ำขังในห้องเล็กที่ชั้น3แม่พิมพ์ก็จัดการกวาดเก็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนอกจากนี้พิมพ์ยังเล่าว่าเวลาไปอาบน้ำบนชั้น4ซึ่งปกติเธอจะเป็นคนที่อาบน้ำบริเวณที่ชั้น2เท่านั้น วันนั้นเนี่ยคุณพิมพ์ดันอยากลองอาบที่ชั้น4แทนเพราะชั้น4เนี่ยมีอ่างอาบน้ำตามประสาผู้หญิงเนี่ยก็อยากจะแช่ในนั้นเพื่อที่จะใช้งานการนั่งขัดผิวนู่นนี่นั่นอะไรของเธอไปแต่ในระหว่างที่กำลังแช่น้ำอยู่เนี่ยเธอกลับรู้สึกว่ามีอะไรจ้องเธออยู่ตลอดเวลาทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจประกอบกับความกลัวเธอจึงรีบออกมาจากห้องน้ำหลังจากนั้นนะครับคุณพิมพ์ยังเล่าต่ออีกว่าเวลาที่นอนไม่ว่าจะเป็นเวลาหลับกลางวันหรือกลางคืนบางครั้งเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระชากเธอหรือมาดึงในตอนกลางดึกซึ่งความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เธอสะดุ้งตื่นทุกครั้ง จนกระทั่งคุณแม่ของพิมพ์เนี่ยก็เลยพาพิมพ์ไปหาร่างทรง คำตอบที่ได้ก็คือร่างทรงบอกว่ามีผู้หญิงตายทั้งกลมเขาอยู่ที่นั่นมานานมากจนกลายเป็นเจ้าของที่นั่นไปแล้วให้เขาออกไปไม่ได้หรอกทำได้แค่ทำบุญหรือเอาของไปเซ่นไหว้ ในตอนนั้นเนี่ยแม่พิมพ์ก็ช็อกไปเลยกลับมาบ้านเลยเรียกคุณอามาคุย คุณอาก็เลยยอมเล่าให้ฟังคุณอาเนี่ยบอกว่าได้ยินมาจากคนที่อยู่รอบๆตึกนี้ว่าที่นี่เนี่ยเคยมีคนเสียชีวิต ตึกนี้เคยเป็นตึกที่เฒ่าแก่ทำเกี่ยวกับการเย็บผ้ามีคนงานเยอะแยะแต่ด้วยเศรษฐกิจที่ไม่ดีเลยต้องปิดกิจการไปซึ่งมีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งยังไม่ย้ายออกไปเพราะว่ารอสามีมารับลูกจ้างคนอื่นๆทยอยออกจนหมดทำให้เจ้าของตึกเข้าใจว่าไม่มีคนอยู่จึงล็อกประตูจากด้านนอกพอมารู้อีกทีก็ตอนที่สามีของผู้หญิงคนนั้นมารับเธอปรากฏว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วหลังจากนั้นเจ้าของตึกจึงมาทำบุญเชิญพระมาสวดมนต์เชิญซินแสมาแต่มันก็ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรเพราะผู้หญิงคนที่ตายยังอยู่ในตึกนั้นห้องเล็กชั้น3คือห้องที่พบร่างของเธออาเล่าให้ฟังต่ออีกว่าใครมาเช่าที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นานบางคนก็ขนข้าวของออกไปตอนกลางดึกก็มี มีครั้งหนึ่งที่เจ้าของตึกจ้างคนงานมาทำสายไฟใหม่ที่ตึกนี้ คนงานก็มานอนห้องเล็กนั้น นอนกับภรรยาของเขา คนอื่นๆที่เป็นลูกน้องเขาก็นอนอีกห้องหนึ่ง เขาเล่าว่าแฟนเนี่ยนอนทางฝั่งซ้ายมือของเขา กลางคืนเนี่ยเขาหันไปทางขวา เท่ากับว่าในตอนนี้เขานอนหันหลังให้กับแฟน เขารู้สึกเหมือนมีคนนอนอยู่อีกข้างหนึ่ง แล้วลืมตาขึ้นมามอง ปรากฏว่าไม่ใช่แฟนของเขา เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ผิวดำ เท่านั้นแหละ คนงานคนนั้นลุกขึ้นไปปลุกแฟนกับลูกน้องขนของกลับเลย ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ ตีสอง หลังจากนั้นนะครับ ครอบครัวของพิมพ์ก็เริ่มไม่สบายใจที่จะอยู่ที่นี่ ประกอบกับว่าเจ้าของตึกเขาก็อยากได้ตึกคืนพอดี คือตอนแรกเนี่ยที่เขาให้ช่างมาทำใหม่ เพราะกะจะให้ลูกชายอยู่ แต่พอเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีบวกกับใครมาเช่าอยู่ก็ได้อยู่ที่นี่ได้ไม่นาน มีคุณอาของพิมพ์เนี่ยแหละที่มาแชร์อยู่ที่นี่กับครอบครัวของพิมพ์นะครับ ที่อยู่ที่นี่ได้นานที่สุด เขาจึงตัดสินใจมาขอให้ย้ายออกในตอนหลัง ในตอนย้ายของเนี่ยครอบครัวของพิมพ์ไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาของติดตัวมาเยอะ แต่คุณอาของพิมพ์เนี่ยมีของใช้ส่วนตัวกับคอมในร้านที่อยู่ชั้นล่างอีก เมื่อพิมพ์ย้ายออกมาจากที่นั่นแล้วเนี่ย คุณแม่ของพิมพ์ก็เล่าเรื่องคืนนั้นที่พ่อลุกขึ้นมาอาบน้ำในตอน ตีสาม ให้ฟัง พ่อพิมพ์ก็พูดว่า ไม่เคยคิดเลยนะว่าเรื่องพวกนี้จะมาเจอกับตัว ก็คือว่าในตอนแรกเนี่ยคุณพ่อของพิมพ์นะครับ เป็นคนที่เชื่อเรื่องผีแค่ครึ่งนึง ไม่เชื่ออีกครึ่งนึง พ่อก็เลยบอกว่าวันนั้นเนี่ยกลับบ้านมาเดินขึ้นบันไดชั้น4 ประตูห้องเนี่ยอยู่ต่อจากบันไดเลย พ่อพิมพ์เห็นเงาผู้หญิงผิวสีดำ ดำมากๆ ยาวลงมาปิดหน้าเลยทีเดียว แถมยังใส่ชุดสีขาวยืนอยู่ตรงทางเข้าประตู ซึ่งที่ชั้น4เองมีหิ้งพระของคุณพ่อพิมพ์อยู่ เพราะว่าพ่อของพิมพ์เนี่ยเขาชอบสะสมพระ ในตอนนั้นเนี่ยพ่อพิมพ์ก็ตกใจ แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น แล้วเดินผ่านผู้หญิงคนนั้นเข้าห้องไป ซึ่งตัวเจ้าของกระทู้เองนะครับ ก็บอกว่าในตอนนั้นที่ฟังเรื่องราวนี้จากคุณพิมพ์เนี่ยก็ถือว่าแบบขนลุกมากๆเลย เธอเองนะครับก็ได้เคยไปทำงานกลุ่มที่บ้านของพิมพ์ ตอนที่พิมพ์อาศัยอยู่ที่ตึกเช่าแห่งนั้น แต่ไปตอนกลางวันแล้วอยู่แค่ชั้นล่างที่เป็นร้านเกมกับชั้นลอยเท่านั้น ซึ่งตัวเจ้าของกระทู้เองนะครับ เขาก็คิดว่าที่พ่อพิมพ์เห็นผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อพิมพ์มีเซนส์ถึงได้เจอตัวเป็นๆขนาดนั้น ไม่มาเป็นเสียงเหมือนที่คนอื่นๆเจอ ส่วนอาของพิมพ์กับแฟนเนี่ยก็ไม่เคยขึ้นมาที่บนชั้น3เลย อยู่แค่ชั้น1แล้วก็ขึ้นมานอนที่ชั้น2 หรืออาจจะเป็นเพราะว่าทั้งอาและแฟนของคุณอาเนี่ยเขาอาจจะรู้เรื่องราวที่ไม่ดีหรือว่าอาจจะรับรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้มาก่อนก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็คือเรื่องราวความสยองของบ้านพักหรือตึกเช่าที่เพื่อนของเจ้าของกระทู้ที่มีชื่อว่าคุณพิมพ์เนี่ยเขามาเล่าประสบการณ์นี้ให้ฟังแล้วเจ้าของกระทู้เนี่ยก็เลยมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองลงมาในพันทิปนะครับแล้วเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคนคือมีการที่แบบมีคนตายอยู่ที่นี่แล้วเราก็ไม่รู้แล้วก็มานอนที่แห่งนั้นซึ่งเป็นโชคร้ายของคุณพิมพ์และครอบครัวมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่าที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมเนี่ยลงคลิป EP ต่อไปแล้วถ้าใครที่อยากให้ผมเล่าเรื่องราวอะไรหรือว่ามีประสบการณ์อะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างหรือว่าส่งเข้ามาทาง inbox ในเพจลึกลับจับมาเล่าใน Facebook ได้นะครับพิมพ์คำว่าลึกลับจับมาเล่าก็เจอแล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวอะไรก็ส่งมาใน inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านกันหรือว่าเม้นต์ในด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมไปตามอ่านสำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ